แลงๆผมได้มีโอกาสมาย่างอยู่ที่วัดศาลาลอย จังหวัดสุรินทร์วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญตั้งมาตั้งแต่ พุ่นละ ตามเบิ่งๆเดี๋ยวผมสิลงไว้อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันว่าประมาณจักปีเท่าใดมีรายละเอียดอยู่แต่มื้อนี้ผมพาย่างมาเที่ยวเบิ่งเสิร์ฟๆเบิ่งซะก่อน เพราะว่าโดนๆได้เข้ามาเทื่อหนึ่งผมมาตั้งแต่ ช่วงหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดได้มรณะ ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่ว่า อยู่นี่สิมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่สององค์นำกันที่ได้มรณภาพ ในช่วงจังหวะเดียวกันในช่วงปีเดียวกัน ซึ่ง ก็เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ ให้ความเคารพนับถือลูกศิษย์ลูกหา เต็มไปหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ พี่น้อง ชาวสุรินทร์เฮานี่ล่ะนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น บ่ว่าสิเป็นหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่ก็คือ อ่าพระพรหมวชิรโมลี อดีตเจ้าคณะภาคโอ้อดีตที่ปรึกษาภาคสิบเอ็ด ถือว่าเป็น พระพรหมชั้นพรหมที่ ภาคอีสานเฮานี่สิบ่มี ช่วงนั้นช่วงเพิ่นยัง มีชีวิตอยู่นี่ ก็มีองค์เดียวในภาคอีสานเฮา พระชั้นพรหมส่วนมากก็อยู่ทางกรุงเทพเนาะ สิบ่มีเด้อครับ แต่ว่ามีรูปหนึ่งประมาณ ว่าอยู่จังหวัดพิษณุโลกอันนั้นเพิ่นก็ได้มรณะไปก่อนแล้ว ก็เหลือทั้งหมด อยู่ในเขตเขต ต่างจังหวัด ในภาคโซนนี้มากก็คงสิมีอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เฮานี่ล่ะ ก็คือหลวงพ่อใหญ่เฒ่า เพิ่นพี่น้องชาวสุรินทร์เอิ้นเนาะผมก็คือกันผมก็เอิ้นแต่เพิ่นว่าหลวงพ่อใหญ่เฒ่า ซึ่งผมก็ถวายตนถวายจิตใจเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น เอ่อมื้อช่วง งาน ศพพ่อผมก็ได้ เพิ่นไปเป็นประธานในพิธี นะครับถือว่าเป็นบุญกุศลของครอบครัวผม แล้วก็ ส่วน อีกรูปหนึ่ง ก็คือ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนี่ก็สิเป็นลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงพ่อใหญ่ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระ พรหมวชิรโมลีนี่นะ เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เป็นลูกศิษย์เพิ่น แต่ก็อยู่วัดเดียวกัน เพิ่นเป็นเจ้าคณะเพิ่นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด แต่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดในช่วงนั้น เพิ่นเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ เพิ่นก็ได้มรณะคือกัน ไล่กันศพอยู่นำกันในช่วงนั้น แต่ว่าการพระราชทานเพลิงศพนี่ก็มีเพิ่นให้ปีละ ปีละองค์ ปีหกแปดนี่ก็พระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อใหญ่ซะก่อน ปีหกเก้าทางนำการวัดเพิ่นก็จั่งค่อยสิมีการพระราชทานเพลิงศพของถวายพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดก็เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่คือกันพระชั้นราชพระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดมรณะวังช่วงต้นหกแปดนี่แหละด้วยโรคมะเร็งโรคหยังแล้วก็มีหลายโรคผมก็มีโอกาสได้มากราบมาไหว้ตั้งแต่ช่วงเพิ่นมรณภาพบ่ว่าสิเป็นหลวงพ่อใหญ่ตั้งแต่เพิ่นมรณะผมก็ได้มาสามเที่ยสี่เที่ยนะครับมากราบศพเพิ่นแล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดตอนนี้ก็ศพเพิ่นยังอยู่ที่วัดศาลาลอยนะพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็สามารถสิเข้าไปกราบศพเพิ่นได้นะครับแสดงถึงเป็นลูกศิษย์ลูกหาแสดงถึงคือเบิ่งแล้วว่าผมเคารพนับถือทั้งสองทั้งสององค์ดีอดีตเจ้าคณะจังหวัดรูปองค์ขวามือพระพรหมวชิรโมลีก็รูปซ้ายมือนะครับนี่คือโรงเรียนที่ทางคณะกรรมการวัดเพิ่นสร้างให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนที่สิมีการพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดว่าซั่นสอบถามแต่รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมสิเข้าไปหามาให้ทุกท่านที่ติดตามช่องผมได้เบิ่งจักเที่ยอยู่ผมไปรวบรวบไปแบบบ่สบายใจนำกล้องก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเลยรวบรวบก็ถ่ายไปพอได้มีคลิปมีหยังลงก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อที่ติดตามจั่งใดก็ขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีหลีแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ